สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Among Us Season สอง นะครับ ก็คือเกม Among Us เนี่ยมันมีหลากหลายมากนะครับ ก็คือเกม Among Us เนี่ยสามารถจำกัดคนได้ สิบ คนก็จริง แต่ตอนนี้นะครับเกม Among Us อัปเดตมา สิบห้า คนแล้วนะครับ นี่ และสีสันก็เปลี่ยนไปเยอะมากมา คุณดิเตอร์เลือกที่เกิด เฮ้ย
เกิดใน เพื่อนเกิดในไม้กอล์ฟเพื่อนเกิดที่ไม้กอล์ฟ
แล้วก็ ฆาตกรฆาตกรไอ้นี่ฆาตกรฆาตกรห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดสามหกเจ็ดสาม อยู่ไหนวะหกเจ็ดสาม สวย เอา ห้าหนึ่งหกเจ็ดสามโอ้เปลี่ยนรหัสแล้ว เก้าสี่เก้าสี่ สอง โอ้ยสี่หกโอ้ย โอเคสวย
คุณอยู่ห้องไหนคุณอยู่ห้องไหน
เราคุณติเตอร์โอ้ยมีคนตาย โอ้สีชมพูตายใครอะคุณ สีชมพูตายอะ
เพื่อนไม่รู้เพื่อนไม่รู้ใครเป็นเพื่อนไม่ได้เป็นนะคุณเป็นพยานให้เพื่อนเลย
เมื่อกี้เราใช่โอเคได้ โอเคได้แต่ว่าแต่ว่าคุณเมื่อกี้เมื่อกี้เราเป็นคนเราเป็นคนแก้ sabotage แสดงว่าเราไม่ได้เป็นแน่นอน
เพื่อนกำลังทำ
สัญญา
quest เพื่อนกำลังทำ quest อันนี้อยู่
เมื่อกี้
กำลังทำ quest Wi-Fi เพื่อนกำลังทำ
คน
quest Wi-Fi อยู่
หรอ
โหวตใครดีอ่ะเพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนจะโหวตใคร
คุณดิเตอร์แค่นี้แหละ
โหวตใคร
โอเคคุณดิเตอร์แค่นี้ไปละ โอเคมา ลอตมอนเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าจะลอตมอนเหรอ โอเคโหวตสีทโอ้ โห โอ้ใครโหวตออกกันครับเนี่ย เฮ้ย impostor ของจริงจังว่ะนี้ เฮ้ย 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 นี่ ว้า ท่านผู้ชม เราแก้ไฟสำเร็จโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจ้างวันนี้จ้างวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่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  เราจะไม่ตายในห้องน้ำเด็ดขาดไม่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  เฮ้ยใครปิดประตูโอ๊ยไม่ไหวไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละเอ้า เพื่อนเราขอนะนะนะเราขอเราขอเราขอ เอ้ยสัญญาณสัญญาณอีเล็ก สัญญาณอีเล็ก ปิดมันปิดไฟมาปิดไฟ เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยสีชมพูตาย ได้อย่างไร โอ้โหดูดิท่านผู้ชมดูแท็บเล็ตดิดูแท็บเล็ตดิเปลี่ยนใหม่ไปเยอะมากแบบเวลาคนตายก็หน้าจอไม่แตกอะท่านผู้ชมดูดิโคตรสวยอะแท็บเล็ต เฮ้ย นี่ตายหลายคนแล้วนะ นี่คือตายหลายคนแล้วนะท่านผู้ชม
ฮัลโหล
คุณดิเตอร์คุณดิเตอร์คุณดิเตอร์ตายยังอ่ะ
ยัง เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่กับคุณเมื่อกี้คุณไปไหนอ่ะ
คุณดิเตอร์คุณดิเตอร์สีอะไรอ่ะ
ม่วง
ม่วงโอเค ที่ใส่หมวกบ๊ายบายนะคุณเดี๋ยวคุยเดี๋ยว โอ้ยท่านผู้ชมผมลืมบอกติวไปอย่างหนึ่งเดี๋ยวโทรไปใหม่ <laughs> โหวตติว วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Among Us กับติวตอนที่หนึ่งซีซั่นสองนะครับ ว้าวว้าวไม่นะอุ้ย Imposter ชนะ Victory คิวเบชนะเย็ดเก้ท่านผู้ชมเย็ดเก้ Victory เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชด เชดว่า เชส เดี๋ยวโทรหาติวก่อน เฮ้ย มาแอบอะไรตรงนี้วะเนี่ย เซเว่นดี้ชาโรส โอเค เริ่มเกม ฮิวเมส ข้ามาพร้อมกับติดวิญญาณ เดี๋ยวภารกิจอยู่ห้อง meeting room เอ้ย เอ้ย <laughs> ตึ๊ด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  โอเค เราจะไปทำภารกิจกันนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันชนะ เออเออเออ ชนะได้ไงเว้ เชชนะได้ไงวะ อย่างเร็วอย่างเร็วอะฆาตกรสามคนโอเกิน มา ตอนนี้เราขอแต่งตัวเป็น ข้าคือนักฆ่าในตำนาน นี่ไงข้ามาเร็วข้าคือลูกๆของ Among Us ทั้งหลายนี่นะครับ สีตัวละครของ Among Us เนี่ยก็มีเยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่อัปเดตมา ตืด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  มา สวัสดีชาวโลก ตึ๊ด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 ข้ามีใครอยู่บนหัวเราสมาคมเดียวกันเพื่อนเราสมาคมเดียวกัน เฮ้ย สมาคมเดียวกันอะ เฮ้ย เพื่อนเราสมาคมเดียวกันนั่นอะ เอ๊ ฉันเป็นสมาคมเดียวกัน ผมอยากเป็น impostor ท่านผู้ชมไม่ได้เป็นสักทีเลย เดี๋ยวปรับอันนี้ก่อน ใส่แมสด้วยดีกว่า แมสมันหลวมเกินไปครับแม่ เฮ้ย สวัสดีชาวโลกทำไมไม่เริ่มเกมอ่ะ ชาวโลกเริ่มเกมเร็วๆสาม สองหนึ่งแอะอะอะ action <laughs> เกือบพูดไม่ออกเนาะท่านผู้ชม ติวเตอร์หลุดครับเมื่อกี้ ติวเตอร์ไม่ได้เล่นครับ เมื่อกี้ติวเตอร์หลุดเล่นได้แค่ตาเดียว ติวเตอร์โทรศัพท์กากมาก กากสุดๆในโลก impostor ไม่ ไม่เป็น crewmate